สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ มี FC นะคะ ส่งส้มมะปิดมาให้ป้าหมูนะคะ ให้ป้าหมูทดลองการสร้างสโคบี้ด้วยส้มมะปิดนะคะ หรือว่าส้มจี๊ดนะ วันนี้นะคะ เราจะมาทดลองทำกันเลยนะว่า จะสามารถสร้างสโคบี้จากส้มมะปิดได้ไหม เดี๋ยวป้าหมูจะลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะว่า ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรนะ นี่นะคะ ส้มมะปิดก็จะหน้าตาคล้ายๆกับมะนาวนะคะ แต่ว่ามันคือลูกส้มนะคะ เขาเรียกว่าส้มจี๊ดนะ อันนี้ป้าหมูล้างสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นลงโหลสำหรับสร้างสโคบี้เลยนะคะ ขวดโหลเพื่อนๆจะต้องนำไปล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นขวดโหลเล็กนะ ป้าหมูก็ใช้วิธีล้างเสร็จแล้วก็เอาใส่ในไมโครเวฟนะคะสำหรับฆ่าเชื้อนะ ไฟแรงสุด10 วินะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นส้มมะปิดนะคะ นี่นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ฉ่ำมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราใส่ขวดโหลลงไปเลยป้าหมูใช้ส้มมะปิดนะคะ ประมาณ 7-8 ลูกนะคะ แล้วแต่ขนาดโหลของเพื่อนๆด้วยนะ โหลของป้าหมูนี่ประมาณ 450 ml นะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ประมาณ 7 ลูกหรือ 8 ลูกนะ วันนี้เราจะทำการสร้างสโคบี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีแบบนี้นะ ไม่ใช่น้ำตาลเฉาก๊วยนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำตาลทรายแดงปกติแบบนี้เลยนะ เราจะใส่ลงไปเลย 3 ช้อน 1 2 3 เติมน้ำดื่มสะอาดแบบนี้นะคะ ลงไป ป้าหมูเติมลงไปประมาณ 300 ml นะคะ วันนี้ป้าหมูจะเติม F1 นะคะที่เราหมักนาน 14 วันนะ เราจะเติม 2 เป๊กเลยนะคะอันนี้ 1 เป๊กเทลงไปเลย นี่นะคะ F1 ของป้าหมูซ่าแบบนี้เลยนะคะ2 เป๊ก นี่นะ กลิ่นหอมมากนะคะเพื่อนๆเราจะคนเล็กน้อยนะไม่จำเป็นต้องให้น้ำตาลทรายละลายหมดก็ได้นะคะคนแค่ให้เขาผสมกันดีนะ นี่ป้าหมูไม่เทเต็มนะคะเห็นไหมป้าหมูเผื่อพื้นที่ให้เขาลงมา2 นิ้วด้วยนะคะเผื่ออากาศให้หมุนเวียนถ่ายเทได้สะดวกนะ เราจะทำการสร้างสโคบี้นะคะเราจะต้องใช้ผ้าคลุมนะ นี่นะคะผ้าคลุม ตัวนี้เป็นผ้าคลุมขนาดเล็กนะคะเป็นขนาดโหลกาแฟนะนี่นะเป็นแบบนี้นะคะเย็บขอบเก็บริมเรียบร้อยนะสมาชิก FC ของป้าหมูสนใจนะป้าหมูคิดในราคาสมาชิกนะคะผืนละ10 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครเจอคลิปนี้นะสนใจทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยป้าหมูจำหน่ายในราคาสมาชิกเพียงแค่10 บาทนะคะเพื่อนๆนะคืนกำไรให้กับสมาชิกนะคะทำผ้าอย่างดีเลยนะตัวนี้นะเหมาะสำหรับใช้กับโหลเล็กนะคะหรือว่าโหลกาแฟนะเพื่อนๆจะได้ผ้าที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ นี่นะคะเราจะคลุมผ้าไว้นะ ตัวขวดโหลกาแฟนะคะเพื่อนๆปากมันแคบนะเพื่อนๆใช้หนังยางรัดแกงแบบนี้ได้เลยนะคะยางวงแบบนี้นะ ป้าหมูให้เฉพาะผ้านะคะ ยางวงนี้หาได้ง่ายนะคะเพื่อนๆนี่นะเห็นไหมคะเนี่ยกระทัดรัด เนี่ยป้าหมูทำคือเป็นขนาดที่สำหรับใช้กับโหลกาแฟโดยเฉพาะเลยนะคะนี่นะถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะสนใจนะทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลย เราแปะสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะคะเราจะได้รู้ว่า เราหมักไปกี่วันสโคบี้ถึงจะเกิดนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่สร้างสโคบี้ไปแล้ว7 วันสโคบี้ของเราจะมีความหนาแล้วก็หน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะคะสำหรับการสร้างสโคบี้จากส้มมะปิดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตการสร้างสโคบี้จากส้มมะปิดนะคะส้มมะปิดคือส้มจี๊ดนั่นเองนะ นี่นะคะป้าหมูทำการสร้างสโคบี้ตั้งแต่วันที่9เดือน7นะวันนี้วันที่22เดือน7นะคะ ได้2 สัปดาห์นะ2 สัปดาห์เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวป้าหมูให้ดูตอนเนี้ยผลไม้ก็ไม่ได้จมนะคะ ผลไม้ก็ยังลอยอยู่นะคะน้ำใสกิ๊กเลยนะเดี๋ยวป้าหมูจะเปิดผ้าให้ดูสโคบี้ ดูนะคะ อวบอ้วนแค่ไหน อ้วนมากนะคะดูหน้าเขานะ เห็นไหมคะ การสร้างสโคบี้จากส้มจี๊ดนะคะเนี่ยให้ดูให้ใกล้ๆ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นขาเล็กๆเห็นไหมคะ นี่นะสายเล็กๆที่เรียกว่าสายยีสต์นี่นะคะเนี่ยเขาเรียกว่าขายีสต์นะเขาจะดูดซึมสารอาหารจากน้ำนะคะแล้วก็ผลไม้นะที่เราใช้ทำการสร้างสโคบี้นะคะ ขึ้นไปก่อตัวเพื่อสร้างเป็น วุ้นสโคบี้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ นี่นะคะป้าหมูใช้แบบศัพท์ชาวบ้านเลยนะพูดกันแบบ ง่ายๆฟังรู้เรื่องนะคะว่า เป็นการ ดูดซึมสารอาหารขึ้นไปเพื่อสร้างตัวเนื้อเยื่อเขานะคะก็คือสโคบี้แบบนี้นะเห็นไหมคะสีที่ได้นะก็คือสีเดียวกับสีน้ำนะคะ เวลาเนื้อเยื่อที่ได้ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับน้ำนะเพราะว่าเขาสร้างการเจริญเติบโตนะตั้งแต่เป็นฝ้าบางๆนะคะ ป้าหมู สอนการสร้างสโคบี้โดยการเติมน้ำตั้งต้นเข้าไปนะคะ2เป๊กนะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันเชื้อรานะคะเวลาที่สโคบี้เกิดใหม่นะคะหน้าตาก็จะขาวเนียนแบบนี้เลยนะเพื่อนๆดูนะคะ น้ำที่ได้ใส่กิ๊กเลยนะเห็นไหม ถ้าเราได้น้ำตั้งต้นที่ดีที่แข็งแรงนะคะเวลาที่เรานำมาเติมในการสร้างสโคบี้นะเราก็จะได้ตัวสโคบี้นะคะหรือว่าหัวเชื้อที่แข็งแรงนะ ถ้าเราทำแบบสูตรแบบดั้งเดิมนะคะก็คือ3 ต่อ 1 ต่อ 10คืออะไรคือผลไม้3ส่วนน้ำตาล1ส่วนน้ำ10ส่วนแบบนั้นนะคะกว่าจะเกิดสโคบี้ใช้เวลาถึง3เดือนนะ เร็วสุดนะคะอาจจะเดือนถึง2เดือนนะคะถ้าเราทำในปริมาณที่น้อยแบบนี้นะก็อาจจะเดือน1ถึง2เดือนนะ ป้าหมูสอนการสร้างสโคบี้นะคะโดยการเติมน้ำตั้งต้นเข้าไปนะ มันก็เกิดสโคบี้ภายใน5วันนะคะ5วันในที่นี้ก็คือมีแผ่นเคลือบบางๆด้านบนนะเขาก็จะดูดซึมสารอาหารไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ผ่านไป2สัปดาห์เห็นไหมคะ ความหนาเขาก็เพิ่มขึ้นนะ เพื่อนๆลองทำแบบ2สูตรเลยแบบที่ไม่ใส่น้ำตั้งต้นนะแล้วก็แบบดั้งเดิมนะคะป้าหมูไม่ได้บอกว่าแบบดั้งเดิมไม่ดีนะแต่ตอนนี้นะคะ ป้าหมูสอน วิธีการโดยการเติมน้ำตั้งต้น หรือ F1 เข้าไปนะคะมันทำให้เกิดสโคบี้ขึ้นนะเกิดขึ้นเร็วนะคะแล้วก็ปราศจากเชื้อรา ทำแบบวิธีดั้งเดิมนะคะ บางท่านนะยังไม่ได้เห็นสโคบี้เลยนะ เห็นเชื้อรามาก่อนนะคะเพราะว่าเชื้อรามากินน้ำตาลนะ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะป้าหมูสอนให้สร้างสโคบี้โดยการเติม ACV หรือว่า Apple Cider Vinegar ลงไปนะคะ ก็ เป็นการทดแทนการใช้หัวเชื้อคอมบูชา F1 นะคะ แต่ว่ากว่าจะสร้างตัวได้มันก็จะใช้เวลานานกว่า การใช้ น้ำตั้งต้น F1 นะคะเพราะว่าการใช้หัวเชื้อน้ำตั้งต้น F1 นั้นนะมันมีความแข็งแรงมากนะคะ ท่านใดที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ หาหัวเชื้อคอมบูชา F1 ได้ง่ายนะ ถ้าใครหาไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะสั่งป้าหมูได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตั้งต้น F1 นะหรือว่าทั้งชุด ที่สามารถจะเอาไปหมักคอมบูชาต่อได้นะคะก็สามารถที่จะสั่งป้าหมูได้เลยเช่นกันนะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะคะถ้าใครสนใจอยากได้หัวเชื้อที่แข็งแรงนะป้าหมูเน้นย้ำเลยนะว่าเป็นหัวเชื้อที่แข็งแรงนะ สมาชิกหรือว่าลูกศิษย์ได้ไปนะคะสั่งจากป้าหมูไปนะเอาไปหมักคอมบูชา F1 ต่อนะคะจะได้เห็นสโคบี้เกิดใหม่ภายใน3วันนะ ป้าหมูไม่ได้พูดเกินจริงนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะสามารถที่จะกดเข้าห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูได้นะคะ ป้าหมูสอนฟรีนะป้าหมูจะแปะลิงก์ห้องไว้ให้นะคะชื่อว่าห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูนะ เข้าฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะเพื่อนๆกดเข้าห้องได้เลยนะคะไม่ต้องรออนุมัตินะ ป้าหมูเปิดสาธารณะเอาไว้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะอยากจะเข้าไปหาความรู้ก่อนนะคะว่าจริงไหมว่าป้าหมูพูดว่าลูกศิษย์ป้าหมูสั่งหัวเชื้อสโคบี้ไปหมักเป็นคอมบูชาแล้วจะได้เห็นสโคบี้เกิดใหม่ภายใน3วัน สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะในห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูได้เลยเพราะว่า ป้าหมูให้ลูกศิษย์ส่งการบ้านในห้องนั้นนะคะ เข้าไปดูได้นะคะป้าหมูทำห้องสอนเอาไว้นะท่านใดที่ไม่ได้สั่งซื้อหัวเชื้อคอมบูชาจากป้าหมูนะคะป้าหมูก็ให้เข้าฟรีนะ ป้าหมูสอนฟรีนะคะเข้าห้องได้ฟรีเลยห้องสอนทำคอมบูชา by ป้าหมูนะ เข้าฟรีได้ทุกท่านนะคะเข้าไปหาความรู้ได้เลยนะ ความรู้ในห้องนะคะไม่ได้มีแค่คอมบูชาเท่านั้นนะคะป้าหมูก็จะมี การสอนทำไวน์ชนิดต่างๆนะคะการแก้ไขปัญหาต่างๆในการทำไวน์นะคะป้าหมูก็สอนฟรีในห้องนั้นด้วยนะใครสนใจนะคะสามารถที่จะกดเข้าไปตามลิงก์ห้องที่ป้าหมูบอกได้เลยนะจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ